แจกของว่ะเจ๊
ได้หรอ
ได้
อยากขึ้นของอะไรจะตีอะไร
กูเจอเสียละ สวัสดีครับเสีย สวัสดีครับเสีย
ไปตรงนู้นพี่โตเกียวแจกของให้ปะ
เสียครับพี่
อ๋อ ไปตรงนู้นมานี่
เสียครับเสีย เสียครับ
ครับสวัสดีครับ
เสียมีแบบ ให้ผมไปตั้งตัวทุนตั้งตัวสักหน่อยไหมเสีย
มี
ผมมีอยู่ร้านเดียวครับพี่เอาตรง
ราคามันประมาณเท่าไหร่วะพี่แคบบี้ไอ้บอสแคบบี้ราคาเหรอ
ไม่รู้ว่าแต่น่าจะแพงพันกว่า
พันเลยเหรอ
2,000เลย
อะไรนะครับพี่
2,000
ก็บอกแล้ว
2,000ก็ได้2,000ก็ได้
ก็บอกแล้ว
ไอดี
1141ครับ1141
เดี๋ยวไปเอาที่ตู้อีก500นะครับพี่หน้าตู้เลข881ครับ
ต้องทำไงครับ
อะไรนะครับ
เลข8เดี๋ยวไปเอาหน้าตู้อีก500
ต้องทำงานบ้างนะ
ทำอยู่ทุกวันเลยครับเสี่ยผมทำงานแก๊งทุกวันเลยครับผมทำงานทุกวันเลยครับทำงานแก๊งทุกวันเลยครับผมไม่มีเวลาไปผมฟาร์มเหมืองทุกวันเลยครับ
โอ้ฟาร์มเหมือง
ใช่ครับผมฟาร์มเหมืองทุกวันเลยผมเอารถโลไปฟาร์มเหมืองทุกวันเลย ผมมือแตกหมดแล้วครับที่เนี้ย
ลองทำงานดำบ้างครับ เดี๋ยวให้บอสพาไปก็ได้บอสน่าจะรู้
ได้ครับเสี่ยขอบคุณครับ
เลข
เลข348ไม่เอาแล้วนะไม่เอาไม่เอาแล้ว
ปจจครับไม่มีหรอกครับปตลมีปจจครับไม่มีหรอกครับปตลมีแต่ปจจครับ
แกเอาเกาะไหม
ไม่เอาไม่เอาเลยครับเอาเลยเลย
743
ใครยังไม่มีเกาะอีกไหม เออติดเป่าอะไร
เดี๋ยวพี่ไปเอาคนเข้าแก๊งก่อนคนหนึ่งเดี๋ยวเจอนู่นนะ
เป่าอีกทีน้องเป่าอะไรนะ
เต็มไป
ใครยังไม่ได้เกาะมาแถวนี้ใครยังไม่ได้เกาะ
สุขสันต์วันครบรอบ1 ปีนะครับคู่รักมีว่าแต่ผมอวยพรแล้วมีอะไรให้ไหมครับสุขสันต์วันครบรอบนะครับผมเห็นแวบๆอยู่นะครับมีคนน้องผมบอกมา ใช่ครับสุขสันต์วันครบรอบนะครับ
เดี๋ยวผมไปกดมาให้แป๊บนึง
เอ้าแล้วอยู่คนเดียวหรือเปล่าครับแต่ว่าคนนี้ไม่อยู่เหรอ
โหลมีอยู่หรือเปล่า
มาแล้วมาแล้วก็จริง
สุขสันต์วันครบรอบครับผมแต่ว่าเนี่ยครับมีอะไรให้หรือเปล่าผมอวยพรให้เนี่ยแต่ว่าไม่ได้หวังอะไรนะครับแต่ว่าเลข1141ครับ1141ครับ
กระเป๋าอะไรครับ
1141ครับแต่ว่า Happy Anniversary นะครับ โอ้โหขอบคุณครับผมเสี่ยโอ้โหขอให้คบกันนานๆนะครับผมอย่าเพิ่งเลิกกันนะครับอย่าเพิ่งไปรีบเลิกกันนะครับขอให้ anniversary สัก10 ปีไปเลยอะ1141ครับ1141
ว่าไงหลง
ตังสดก็ได้นะครับเดี๋ยวคุณจะโดนหักภาษีครับ
ให้ไปแล้วไง
ไหนครับ เอาไปเป็นเนียมอันหนึ่ง นี่ สุดหล่อให้ตั้ง500,000นะ
โอ้ อันนี้มา
หรือว่ามันเก่าไปแล้วใช่ไหมล่ะขอโทษแล้วกันครับ ขอบคุณครับโอ้โห anniversary นะครับขอให้แบบสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม
แฮม1164ครับขอเพศหน่อยครับผม
โอ้ย
ปจจนะครับไม่มีปตรนะครับปจจนะครับปจจนะครับไม่ปตรนะครับปจจนะครับปจจนะครับ
ปจจแปลว่าอะไรวะเพื่อน
ปากจริงใจเพื่อน
เลข529
ไม่มีปตรนะครับ
ไหนอ๋อคนนี้หรือเปล่าครับใช่ไหม
ครับโรนน้องชาย
สวัสดีครับ
พี่ชายสุดล้านของผม
ฮะ
พี่หัวโล้น
ก็มั่วดิมึงก็มั่วดิมึงก็มั่วดิ
อย่าเจ็บเจ็บเจ็บ
ไอ้เหี้ย
เป่า
พี่ชายขับรถอะไรมาเนี่ยพี่แจ๊ค
พี่ขับแจ๊สมาน้องวันนี้
เขาชื่อพี่หมาป่าพี่หัวโล้นอะไรของมึง
พี่ขับแจ๊สมาน้องชาย
ว้าวเลยแหละคันนี้ใช่ไหมขับคันนี้มาใช่ไหม
อ๋อต้องรอหลุมนี่หว่า
สู่เพื่อนสู่เพื่อน
เออปิ๊กเนาะ
หาสู่เพื่อนหาสู่เพื่อน
หาสู่บทเพื่อนอันนั้นแหละพี่
เฮ้ยดีดี
กูบอกว่าใกล้ถึงแล้วเนี่ย
190,000ครับ190,000
มันอยู่ไหนวะไปไหน
ไอ้ลาวโดนด่าเพื่อนไอ้ลาวโดนด่ายับเลย
ใช่เหรอไหนไหนที่ไหนโดนด่าโดนด่าที่ไหนโดนด่าที่ไหนที่ไหนใช่
เพื่อน มันมาบ่นอ่ะมันมาบ่นอ่ะ ไอ้ลาวเป็นไรเพื่อน
เขาลำกูเดี๋ยวเพื่อน
พี่เกตรามนินทาพี่เกตครับ
เอ้ย
มาครับ
ไอ้ลาวโดนด่า ไอ้ลาวโดนด่ายับเลยเพื่อน
ใช่เหรอ
เราเหี้ยโดนด่ายับเลย โดนด่าวอลมาช้าเลยว่ามึงไอ้ลาม
ผมขาดเกาะอีกสัก30 ตัวพอแบบพอบริจาคได้ไหมครับ
เอา10 ตัวได้ไหม10 ตัวได้ไหม
อุ้ยมีเกาะเป็นหมื่นตัวให้ผมสัก30 ตัวมันเศษเกาะนะครับเนี่ย ใช่ไหม คนเราอ่ะ เอ๊ะเดี๋ยวไปเก็บก่อนครับ
ทีเดียวพอ
กูสูบไปละเฮียไม่สนโลกด้วย
เกียว
1141ครับ114
เปลี่ยนไปหมดแล้วดิใช่ไหมล่ะ
ฮัลโหลพี่โป้ ผมรู้เลยว่า ดูรู้เลยว่าเข้ามาพร้อม
ขอบคุณครับ
โอ้โห
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมละอันนี้ความสัมพันธ์เหมือนเดิมละเหมือนเดิมละจริงกลับมาเหมือนเดิม
ขอ4 คนได้พี่แจ็คคนเดียวงงเหมือนกัน
กูสู้หมดไอ้เหี้ยใครจะฟาร์มก็ฟาร์มอ่ะกูไม่ฟาร์มคนนึงไอ้เหี้ย
มาจีนอีกคนนึงพี่เรา
โอเคโอเค
ไปเพื่อน
เราอย่ารอเพื่อน
โรงพยาบาลไปไหนหมด
เราอย่ารอเพื่อน
อย่างเดียวอะ
เราอย่ารอเพื่อน
เราไปร้องทำไมอ่ะไอ้เหี้ย
พี่เวลไปไหนพี่เวล
ไม่มีใครมายังไม่ไปด้วยเพื่อนไปด้วยเพื่อน
ไอ้เหี้ยพี่เวลไปไหนวะ
คุณนี่โป้มึงเป็นอะไรเนี่ยมานี่ดิ
ไอ้ พี่เวล
ไม่เต็มไปด้วยเพื่อนไม่เต็มไปด้วยเพื่อน
เฮ้ยพี่ชายโลโลสุขสันต์วันเกิดนะพี่ Happy Birthday นะครับ เลข1141ครับโอนตังได้นะครับ
500,000เอง
1141นะครับ anniversary นะครับสุขสันต์วันเกิดครบรอบ21 ปีนะครับขอให้
สามตัวดิ 500,000
โชคดีนะครับ
ไปไปไป
1141นะครับ 1141
กี่ โต๊ะ
สุขสันต์วันเกิดครับ
โต๊ะเดียวโต๊ะเดียว
รวยจริงเพื่อนแล้วมึงถ้าพวกเดี๋ยวนี่แหละที่เรารู้จักคนที่เก่าเยอะเป็นอย่างนี้แหละเพื่อนมีแต่ซีเซียเพื่อน มีแต่พวกซีเซียเพื่อน